คุณผู้ชมคะเพื่อที่จะทำความเข้าใจนโยบายเชิงลึกแบบเข้าใจง่ายม้วนเดียวจบค่ะ วันนี้เราเปิดตัวคอลัมน์ใหม่ทันโลก หนึ่งศูนย์หนึ่ง มี หนึ่งศูนย์หนึ่ง Public Policy Think Tank หรือว่า หนึ่งศูนย์หนึ่ง Pub เข้ามาร่วมทีมนะคะ ก็คือผู้อำนวยการของ หนึ่งศูนย์หนึ่ง Pub คุณฉัตรคำแสงค่ะ คุณฉัตรคะวันนี้เราจะต้องเริ่มด้วยเรื่องที่เป็นที่พูดถึงกันมากในแง่ของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ นโยบาย เงิน หนึ่งหมื่น บาท กระเป๋าเงินดิจิทัลค่ะ ความสำคัญนี่คืออะไรคะ
ครับ นโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็เป็นนโยบายที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยหมายมั่นปั้นมือไว้มากนะครับแล้วก็คนกำลังตั้งตารอคอยอยู่มากพรรคเพื่อไทยเรียกเองนะครับว่าเป็นนโยบายที่จะไปช่วยปั๊มหัวใจ กระตุ้นเศรษฐกิจได้นะครับแต่ว่าเราวันนี้เราคงมาลองคุยกันดูครับว่ามันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยขนาดไหนได้มากอย่างที่เขาฝันไว้จริงหรือไม่ครับ
นโยบายนี้จะครอบคลุมใครบ้างคะ
สำหรับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอันนี้เนี่ยก็จะครอบคลุมทุกคนที่เป็นคนไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็เวลาเอาไปใช้จ่ายเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขอื่นๆอีกนะครับเช่นใช้จ่ายได้ภายในระยะเวลา หก เดือนในรัศมี สี่ กิโลเมตรจากที่อยู่ตามบัตรประชาชนสามารถซื้อของที่เป็นของใช้ในชีวิตประจำวันได้แต่ไม่สามารถเอาไปซื้ออบายมุขไม่สามารถเอาไปซื้อของออนไลน์หรือว่าไม่สามารถเอาไปใช้หนี้ได้ครับแล้วก็เงินดิจิตอลตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดจะเอาไปขึ้นเป็นเงินสดนะครับก็จะทำได้เฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่จดทะเบียนจ่ายภาษีเท่านั้นครับ
ที่พูดถึงกันมากแล้วก็เป็นห่วงกันมากก็คือจำนวนเงินเม็ดเงินที่จะต้องมาใช้เนี่ยค่ะ
จำนวนคนไทยที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปตอนนี้มีอยู่ประมาณ ห้าสิบห้า ล้านคนนะครับถ้าเราให้คนละ หนึ่งหมื่น บาทตอนนี้ก็เท่ากับต้องใช้เงิน ห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาทซึ่งตัวเลขตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการกระตุ้นครั้งใหญ่จริงๆเท่ากับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่ายทั้งหมดของภาครัฐใน หนึ่ง ปีเทียบเท่ากับ สาม กระทรวงใหญ่ของประเทศไทยที่ดูแลคนไทยอยู่ก็คือกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็กระทรวงแรงงานรวมกันนะครับ
ก็หมายความว่าปริมาณเม็ดเงินที่ต้องใช้เนี่ยสูงมากแล้วจะไปเอาเงินมาจากไหนคะ
เป็นเรื่องที่เราห่วงอยู่ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราขาดดุลการคลังเนี่ยก็ขาดดุลค่อนข้างเกือบเต็มเพดานแล้วเราขาดดุลเพิ่มขึ้นได้แค่ประมาณ สองหมื่น ล้านเท่านั้นเราจะให้รัฐวิสาหกิจเนี่ยจ่ายเงินออกไปก่อนแล้วรัฐค่อยมาคืนเงินทีหลังตรงนี้เนี่ยก็ทำได้ไม่ถึง หนึ่งแสนล้านบาทส่วนที่ถ้าเกิดเราจะไปตัดโยกงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยตรงนี้ก็ค่อนข้างมีข้อจำกัดอยู่เงินลงทุนของเราตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมดแต่ว่า กฎหมายกำหนดเอาไว้ครับว่าต้องมีอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็จะตัดได้แค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็เท่ากับว่าได้เงินประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาทเท่านั้นแล้วก็ถ้าเกิดจะตัดได้อย่างได้น้ำได้เนื้อเอามาพอทำจริงๆก็คือต้องไปตัดตัวรายจ่ายประจำแต่ว่ารายจ่ายประจำนี้คือเงินเดือนคือสวัสดิการคือค่าใช้จ่ายในการทำงานของภาครัฐซึ่งหลายๆตัวเนี่ยก็อาจจะไปติดสัญญากับเอกชนอยู่ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะต้องมาดูกันครับว่ารัฐบาลเนี่ยจะสามารถตัดได้ขนาดไหน ที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยพูดนะครับว่าตัวเองจะไม่กู้เงินเพื่อมาทำนโยบายแบบนี้ แต่ว่าเมื่อเราลองดูปัจจัยแวดล้อมแล้วเนี่ยก็ยังนึกทางไม่ออกครับว่าจะทำอย่างไรโดยที่ไม่กู้เงินครับ
เป้าหมายสำคัญก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ จะกระตุ้นได้จริงหรือเปล่าคะ
เวลาเราพูดถึงเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเราก็จะดูในเรื่องของตัวคูณทางการคลัง เวลาเราใส่เงินเข้าไป หนึ่ง บาท หนึ่ง บาทนี้เนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจโตขึ้นได้กี่บาท ถ้าเกิดมีค่าเท่ากับ หนึ่ง พอดี ก็เท่ากับกระตุ้นได้เท่ากับเงินที่เราใส่เข้าไป ถ้ามีค่าเกิน หนึ่ง ก็คือเราใส่เงินไปหนึ่งบาท เกิดเศรษฐกิจหมุน สุดท้ายทำให้เศรษฐกิจมันโตมากกว่าเงินที่เราใช้จ่ายไป ทางพรรคเพื่อไทยนะครับออกสัมภาษณ์หลายครั้งนะครับบอกว่านโยบายนี้เนี่ยจะมีตัวคูณทางการคลังเนี่ยเท่ากับ สาม หมายความว่าใส่เงินเข้าไปประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาทเนี่ยก็จะทำให้เศรษฐกิจโตขึ้น หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท เอกสารขององค์กรที่อยู่ในเครือข่ายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีพูดออกมาครับว่าอาจจะได้มากถึง หก เท่าด้วยซ้ำแต่ถ้าเราลองมาดูประสบการณ์ทั่วโลกนะครับซึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเขารวบรวมมาว่าตัวคูณทางการคลังของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเป็นอย่างไร ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเห็นว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะมองโลกในแง่ดีมากไปหน่อย ถ้าเกิดเราลองดูเนี่ยตามสภาพเศรษฐกิจตัวคูณทางการคลังมันขึ้นกับสภาวะเศรษฐกิจด้วยในช่วงที่เศรษฐกิจหดตัวนะครับอย่างช่วงที่เราดิ่งเหวในช่วงโควิดเนี่ยก็จะทำให้ตัวคูณทางการคลังของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก แต่ว่าถ้าเกิดในช่วงที่เศรษฐกิจคงที่หรือว่ากำลังขยายตัวนะครับตัวคูณทางการคลังก็จะได้น้อยลงคือไม่ถึง หนึ่ง แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่าเวลาเราใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยมันมีเครื่องมือหลายเครื่องมือนะครับการลงทุนภาครัฐอย่างการลงทุนในการศึกษาลงทุนในเรื่องของโลจิสติกส์ก็แบบหนึ่งการใช้จ่ายอุปโภคบริโภคของภาครัฐก็แบบหนึ่งการโอนเงินไปให้กับประชาชนก็อีกแบบหนึ่งซึ่งถ้าเกิดเราลองดูเนี่ยการลงทุนภาครัฐเนี่ยก็จะให้ผลตอบแทนตรงนี้ที่สูงที่สุดประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับรองลงมาก็คือการอุปโภคภาครัฐแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของเงินโอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะหวังในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไม่มากขนาด สาม เท่า สี่ เท่าครับ
อาจจะมีคำถามนะคะว่าแล้วสำหรับบริบทของประเทศไทยที่เป็นอย่างปัจจุบันเนี่ยจะเอื้อไหมกับการใช้นโยบายนี้
เศรษฐกิจของไทยเนี่ยเป็นเศรษฐกิจเปิดมีการนำเข้าสินค้าเยอะนะครับเวลาเรากระตุ้นเงินเข้าไปเนี่ยการใช้จ่ายของเราเนี่ยก็จะรั่วไหลไปอยู่ที่ต่างประเทศก็ทำให้ไม่เกิดการหมุนเวียนไม่เกิดเศรษฐกิจในประเทศที่โตขึ้นอย่างที่สองนะครับก็คือว่าเรามีหนี้อยู่สูงหนี้ครัวเรือนของไทยตอนนี้เนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ก็ทำให้ประชาชนเนี่ยไม่เชื่อมั่นไม่กล้าจับจ่ายใช้สอยมากจนเกินไปเขาได้เงินดิจิทัลมาเขาเอาเงินดิจิทัลตรงนี้เนี่ยไปใช้จ่ายตามชีวิตปกตินะครับแต่ว่าก็เอาเงินสดเนี่ยไปใช้จ่ายคืนหนี้ตรงนี้ก็จะทำให้ไม่เกิดการใช้จ่ายโดยรวมที่เพิ่มขึ้นเศรษฐกิจก็ไม่เติบโตแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงที่เป็นวัฏจักรของนโยบายการเงินตึงตัวก็คือการเพิ่มดอกเบี้ยการดึงเงินออกจากระบบตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพของมันลดลงไปอีกครับ
แล้วข้อเสนอแนะจากวันโอวันผับเนี่ยคืออะไรคะ
ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยกำลังฟื้นตัวอยู่แล้วเรายังไม่ต้องปั๊มหัวใจเราก็กำลังค่อยๆฟื้นกลับมานะครับสภาพัฒน์ก็คาดการณ์นะครับว่าในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยจะมีขนาดใหญ่กว่าช่วงก่อนโควิดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันกำลังกลับมาถ้าเราจะกระตุ้นเศรษฐกิจเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องกระตุ้นใหญ่ขนาดที่เพื่อไทยกำลังเสนอก็ได้แต่ว่าเรามองว่าจริงๆยังมีเรื่องใหญ่ๆที่ เรายังไม่ได้พูดถึง สาม เรื่องด้วยกัน อย่างแรกก็คือในเรื่องของการเพิ่มความสะดวกในการทำธุรกิจนะครับ อย่างที่สองก็คือในเรื่องของการเพิ่มขีดความสามารถของผู้ประกอบการของแรงงานให้มีทักษะที่ดีขึ้น อย่างที่สามก็คือในเรื่องของสภาพการแข่งขัน เราต้องปรับให้มีความเท่าเทียม แล้วก็เป็นธรรมมากยิ่งขึ้น
เรื่องที่คุณฉัตรเองห่วงที่สุดเนี่ยคืออะไรคะ
ประเทศไทยเนี่ยเราจะต้องปรับความคิดกันครับว่าเราไม่ได้ต้องการการปั๊มหัวใจ เพราะเราปั๊มหัวใจขึ้นมาตอนนี้เนี่ยปั๊มขึ้นมาแล้วก็จะป่วยต่อนะครับ แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยจะต้องการการผ่าตัดใหญ่ครับ
เอาละค่ะ เป็นการทำความเข้าใจนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทแบบม้วนเดียวจบนะคะ จาก วันโอวัน Club ค่ะ และจากนี้ไปก็ติดตามพบกับคุณฉัตรได้ทุกวันพฤหัสบดีนะคะ กับทันโลก วันโอวัน ขอบคุณคุณฉัตรมากค่ะ
ขอบคุณครับ